สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้แพทจะมาทำไอ้นี่ ไก่สเต๊ะนะ แพทจะทำน้ำจิ้มไก่ก่อนตอนนี้ เพิ่งจะตีห้าครึ่งพอดีแพทจะอยากไปวัดไง อยากไปทำบุญจะไปวัดลาวซะหน่อยวันนี้ แพทก็เลยเออจะทำอะไรดีพอดีมีไก่สเต๊ะ มันมีไก่สเต๊ะที่ว่าแพทเสียบไว้อะหลายเดือนแล้วแหละแพทชอบเสียบไว้แล้วทิ้งทิ้งไว้แล้วก็แช่แข็งไว้ไง หลายเดือนแล้วแพทก็เลย แช่แข็งไว้ก็เลยว่าเอาเอาออกเอาออกมา แพทก็เลยไม่ได้ทำไอ้นี่วิธีทำหมักไก่ให้ดูนะไว้รอบหน้าอันนั้นรอให้กินอันนี้หมดก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยรอบหน้าถ้าหมดแพทจะทำอีกเพราะแพทจะทำทีทำเป็นร้อยๆไม้เลย แล้วแพทก็จะแช่แข็งไว้ไงเวลาอยากกินก็เอามาปิ้งกิน นี่แพทใส่นี่ลงไปแล้วเนี่ย อ่าเขาเรียกว่า น้ำจิ้มไก่สเต๊ะใช่ไหมแพทใช้แบบนี้นะให้เพื่อนๆดู แพทใช้เป็นแบบนี้นะเนี่ย เนี่ยเหลืองๆเนี่ยเนี่ยตาผีเสื้อเนี่ย เนี่ยนะ เนี่ยเขาเขียนว่า curry gravy นะ เนี่ยแบบเนี้ย เนี่ยนะ เพื่อนหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตไอของไอเนี่ยนะ ร้านเอเชีย ร้านเวียดนามอ่ะ ร้านเวียดนามมันมีขาย ร้านเวียดนามนี่มีขายทุกร้านเลยเนี่ยแบบนี้นะ หาซื้อง่ายๆ เนี่ยแพทเทใส่ไปหนึ่งกระป๋อง เนี่ยนะ โอเคนะ เนี่ยเห็นแล้วนะ โอเค แพทเทไปหนึ่งกระป๋องเนี่ย แล้วแพทก็ใส่นี่ เดี๋ยวแพทเอากระป๋องทิ้งก่อน แพทก็ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปแล้ว อันนี้แพทเปิดไฟก่อน เมื่อกี้แพททำเอาคิดจะทำเอาตายลืมทำคลิป ก็เลยใส่ไปหน่อยเงี้ย ใส่เทใส่ไปในหม้อแล้วนี่ เทไปใส่ไปในหม้อแล้วแพทก็ใส่นี่นะ น้ำมะขามเปียกใส่ไปหน่อยนึงก่อน เดี๋ยวแพทจะใส่คนอนิดนึงนะ ใส่คนอหน่อยนึง เอารสออกหวานเปรี้ยวๆอมอมเปรี้ยวอมเปรี้ยวอมหวาน แพทว่าอร่อยนะ แล้วแต่คนชอบ แล้วแต่ คน คนชอบกินน่ะเพราะว่ารสชาติแบบไหน แล้วแต่เราดีกว่า ถ้าเกิดฝรั่งเขาก็ชอบกินหวานๆเขาก็อาจจะทำหวานๆก็ได้อันนี้แพทออกไม่ออกหวานนำแพทออกอมเปรี้ยวอมหวานเล็กๆกรุบกริบ ไม่ไม่โดดเด่นรสไหนแล้วเขาจะใส่ถั่วใช่ไหมเพื่อนๆแต่ขอโทษ ถั่วลิสงอ่ะบ้านแพทอ่ะมันหมด ขออันนี้แล้วกันนะ ขอใส่ถั่ว mix นะ นี่นะ mix Costco ตำให้มันละเอียดหน่อย ใส่ไป ถั่วแพทมันหมดจริงๆเนี่ย ไม่ได้ซื้อมา มีแต่ถั่วสามีไว้กินกับไอเนี่ย มันก็แทนกันได้เนาะ มันก็มันๆเหมือนกันอะใส่ไปเถอะได้เหมือนกันหมดอะ แพทว่า เอาแบบตามที่บ้านเรามีดีกว่า อ่ะแพทใส่ถั่วตำถั่วก่อนแล้วกัน ยังเช้าอยู่เลย KEVIN ยังไม่ตื่น แพทชอบทำกับข้าวตอนเช้าเงี้ยที่ตีห้าครึ่งเอง เดี๋ยวเราปิดไฟก่อน เดี๋ยวเราจะตำถั่ว เดี๋ยวมันจะเดือดเกินเพราะว่า ชิมก่อนนะ อืม ออกเปรี้ยวนะ แต่ว่ายังไม่หวาน แพทยังไม่ได้ใส่น้ำตาล แก๊สไอเตาไฟฟ้านี่มันแรง ต้องปิดก่อน เดี๋ยวค่อยปรุงใหม่อีกรอบ อันนี้ออกเผ็ดเหมือนกันนะ แพทใส่น้ำตาลนะเพื่อนๆ ใส่ไปแค่นี้ก่อนน้ำตาล เมื่อกี้ชิมไปรอบนึงนะ อร่อย เดี๋ยวเราเติมกะทิหน่อย อันนี้เติมกะทินิดนึงนะ อย่าเติมเยอะ งั้นเอากะทิก่อน เดี๋ยวเราจะเติมหัวกะทิลงไป แอดมีกะทิแล้วแหละ กะทิทำไม่หมดหรอก กระป๋องนึงทำเนี่ย ยี่ห้อนี้เข้มข้นมากเลย กระป๋องนึงทำได้หลายครั้ง ไม่ใช่ว่าทำครั้งหนึ่งเทหมดกระป๋องเลยนะ แพทตักใส่แล้วนะ ทีละช้อน นี่มันมีหัวอยู่ แพทจะใส่หัวกะทิไป ใส่หัวกะทิ ไปสักสองช้อนนะเพื่อนๆ หัวกะทิ สูตรแพทเนี่ยง่ายๆ ยากๆไม่ทำ <laughs> เอาง่ายๆไว้ ง่ายๆแต่อร่อยนะ บอกให้ ไม่ใช่ง่ายๆไม่อร่อยนะ นี่ใส่กะทิลงไปแล้ว เดี๋ยวแพทตำถั่วแป๊บนึง เดี๋ยวมาเจอกัน โอเค แพทตำถั่วเสร็จแล้ว ตำถั่วเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราเอาถั่วใส่ ไม่มีถั่วลิสง ถ้ามีถั่วลิสงก็ใส่ถั่วลิสงนะเพื่อนๆ แต่นี่บ้านแพทไม่มี แพทก็เลยใส่อัลมอนด์กับมะม่วงถั่ว อัลมอนด์มะม่วงหิมพานต์แทน เป็นของคอสซื้อมาจาก Costco ของสามีเอาไว้กิน ถั่วหมด นี่แพทจะใส่ถั่วลงไป นี่ตำถั่วให้ละเอียด แล้วก็ใส่ถั่วลงไป ถั่ว อืม ใส่หมดนี่แหละ ถั่วนี่มันเป็นรสจืดนะ มันไม่ได้ใส่เกลือ มัน unsalted ยังไม่เค็ม ธรรมดาถั่วที่นี่เขาจะคลุกเกลือก่อน ชอบกินถั่วแบบไม่เค็มอ่ะ อ่ะ ใส่ไป เปิดแก๊สหน่อยเพื่อนๆ อ่ะ ใส่ถั่วแล้วเราก็คนกะทิเรียบร้อย เอาที่เรามีอ่ะ ทำไปวัดเอาที่เรามี ถั่วอะไรมันก็เหมือนกันเลยเนาะแพทว่ามันก็เป็นถั่วเหมือนกันอะตำออกมามันก็ ละเอียดแล้วก็เป็นข้นๆอย่างเงี้ยเหมือนกัน เดี๋ยวเราให้มันเดือดก่อน เดือดแล้วเราก็จะชิมว่าเราจะเติมอะไรอีก ง่ายไหมน้ำจิ้มแพทเนี่ย อร่อยนะไอ้เนี่ยไอ้ที่เป็นกระปุกอะที่แพทให้ดูอะเหลืองๆอะอร่อยนะ แพทชิมแล้ว แพททำทุกครั้งอะ แพทก็ทำแบบนี้แหละ ตอนที่แพททำอาหารขายอะแพทก็ใส่ไอ้นี่แหละ ใส่ไอ้เนี่ยที่เป็นกระปุกแบบนี้แหละ อืมอร่อยแล้ว แต่แพทว่า เราจะออกรสหวานอีกนิดนึงแล้วก็เปรี้ยวอีกหน่อย เพื่อมันเพื่อมันจะได้เด่นอะไรมันมันจะได้นั่นมั่ง อันนี้เราจะใส่น้ำมะขามเปียกลงไป นิดนึง แล้วก็ใส่น้ำตาลอีกหน่อย ได้เข้มข้นมากกว่านี้ เข้มข้นมากกว่านี้ นี่ ต้องการเหนียวเหนียวใช่ไหมถ้าเราเคี่ยวนานก็จะเหนียว ตื่นเหรอเคเว่น
Good morning.
เคเว่นตื่นแล้ว ไปดูเคเว่นก่อน
เออตื่น
เอ้าเคเว่นอยู่ไหนเคเว่นอยู่นี่โอ้แค่ที่ตา Good morning เพื่อนๆก่อน Morning แม่ทำกับข้าวแต่ตีห้าเลย
Morning. หนูอ่ะหนูตื่นหนูตื่นตีห้าแต่หนูนอนอีก
ไม่เห็นมืดเคเว่นไม่เห็นเคเว่นมืด
โอ้ย Sure come on black เนี่ย
อ่ะกล้องมันดับไปเฉยเลยไม่รู้เป็นไร อ่ะต่อเคเว่นไปล้างหน้าแปรงฟันละ เดี๋ยวแพทจะชิมอีกรอบนะ โอ้เตาไฟฟ้าเนี่ยมันทำกับข้าวนะ มันไม่เหมือนเตาแก๊สหรอกนะเพื่อนๆมันปรับแล้วแก๊สมันตับ มันร้อนยังไงไม่รู้บอกไม่ถูกเหมือนเตาแก๊สบ้านเราแก๊สทำกับข้าวดีกว่า เตาไฟฟ้าไม่ได้เรื่องเลยเขาบอก อ่ะเดี๋ยวแพทชิมก่อน ปรับกล้องอ่ะ ใส่นี่หน่อย มันไม่ออกเค็มใส่เกลือนิดนึง เราใส่เกลือไม่ใส่น้ำปลานะแหมกระเด็นอีกกู กระเด็นแล้วกระเด็นกระดอนอ่ะใส่เกลือหน่อย ย้ายออกมาจากทางนั้น ใช่หรอกมันกระเด็นกระเด็นเป็นเม็ดๆอ่ะ เกลือหน่อย อืมรสชาติ เราทำไปวัดลาวคนลาวเขาอาจจะไม่กินหวานนะหรือไงเพื่อนๆคิดว่าไง ใส่น้ำตาลหน่อยไม่กินหวานแต่ใส่น้ำตาลหน่อยไม่ไม่ต้อง ออกรสประมาณนี้แหละ ไม่แน่คนลาวเขาอาจจะไม่กินหวาน แค่นี้แหละเติมแค่นี้อีกหน่อยแค่นี้ก็พอแล้ว เดี๋ยวเปิดอันนี้หน่อย มันเหนียวแล้วแหละถ้าเย็นมันจะเหนียวกว่านี้นะอันนี้มันร้อนอยู่มันร้อนมันถ้ามันเย็นแล้วมันก็จะเซ็ตตัว คนไปเรื่อยๆก่อน ไม่ชอบทำกับข้าวเตาไฟฟ้าเลยแต่ที่บ้านเป็นเตาไฟฟ้าไงก็ต้องทำใจนะ เมื่อก่อน ใช้เตาไฟฟ้าไม่เป็นเลยเดี๋ยวนี้พอเป็นแล้ว พอได้ ชอบใช้เตาไฟฟ้าแพทเก็บก่อน เสร็จแล้วแหละแพทว่ามันโอเคแล้วแหละกะทิกระเทอะ เก็บก่อน ต้องออกเข้มข้น เหนียวเหนียวเห็นไหมเหนียวแล้วเริ่มกระเด็นแล้วเพื่อนๆเห็นไหม แพทปิดไฟก่อนดีกว่าเดี๋ยวก่อนที่มันกระเด็นเข้าหากล้อง นี่ ขูด อืมน้ำจิ้มเรา ไก่ไม่ได้หมักให้นะเพราะว่าไก่แพทอะหมักแล้วก็เสียบแช่ตู้เย็นไว้ตั้งแต่ สามสี่เดือนที่แล้วก่อนที่แพทจะทำเปิดทำ YouTube อีกอะ ก็เลยไม่ได้ทำให้ แพทว่าโอเคแล้วแหละ รสประมาณนี้แหละ เพราะว่าบางคนเขาก็ชอบหวานนำชอบอะไรแต่ว่าแพททำไปวัดลาวพระวัดลาวอาจจะไม่ชอบกินหวานมากนะ เอาขนาดนี้แหละพอดี โอเคเดี๋ยวแพทจะไปเดี๋ยวแพททำน้ำอาดก่อน น้ำอาดก็ทำง่ายๆใส่น้ำตาลน้ำส้มน้ำผสมต้มน้ำให้เดือดแค่นั้นจบแล้วก็มาแช่ใน นี่ แช่ใน แช่ใน แช่ในอะไรอ่ะแช่ในผักอ่ะ นี่ทำทำน้ำอาดแพทก็ทำนี้ใส่น้ำลงไปนี่น้ำเปล่านะเพื่อนๆใส่น้ำเปล่าแล้วก็ใส่น้ำตาล แล้วก็น้ำส้มแค่นั้นแหละน้ำอาดจะไปยากอะไรง่ายจะตาย ใส่น้ำตาลลงไป อันนี้ก็พอกะเอาแพททำอาหารไม่ค่อยได้ตวงหรอกกะเอา กะได้ก็กะแล้วก็ใส่น้ำส้ม แพทไปหาน้ำส้ม แพทหาน้ำส้มก่อนนะ ส้มในตู้พอเสร็จอันนี้ แล้วก็ใส่น้ำแล้วก็ใส่น้ำส้มลงไปนี่น้ำอาด แค่นี้แหละแล้วก็เปิดแก๊สแล้วก็ทำให้มันเดือดแค่นั้นแหละจบพอมันเดือดแล้วก็ปิดไฟ รอให้มันเย็นแล้วก็ผักใส่แค่นั้นแหละจบ เป็นไก่สเต๊ะที่แสนอร่อยและก็ง่าย สำหรับ แม่บ้านยุคใหม่เนาะ โอเคเดี๋ยวรอน้ำเดือดก่อนเพื่อนๆเดี๋ยวมันจะยาวไปนี่น้ำจิ้มสเต๊ะเราน้ำจิ้มไอ้ไก่สเต๊ะเราก็ได้แล้วเห็นไหม แพทคนให้ดู เห็นไหมถ้ามันเย็นมันจะเข้มข้นมากกว่านี้นะเพื่อนๆเนี่ย นี่รอให้มันหายเย็นก่อนแล้วมันก็จะเข้มข้น มากกว่านี้อันนี้แพททำไก่สี่สิบไม้ เดี๋ยวแบ่งไปวัดแล้วก็แบ่งไว้ทานนิดนึงก็แบ่งไปวัด นี่ทำไก่สเต๊ะ เดี๋ยวรอบหน้าถ้าไก่ในตู้เย็นหมดแล้วที่ที่หมักเสียบไม้ไว้หมดแล้ว เดี๋ยวแพทจะ จะทำคลิปวิธีทำหมักไก่ให้แต่แพทก็ง่ายเหมือนกันนะเพราะแพทไม่ได้ใช้หมักเองนะแพทไม่ได้ใช้เครื่องปรุงเองแพทใช้ผงโลโบแหละแต่แพทมีเทคนิคนิดหน่อยในการหมักไก่ โอเค นี่น้ำเราก็เดือดแล้วนี่ น้ำอาดเราก็เดือดแล้วเนี่ย ก็มีน้ำส้มน้ำเปล่าน้ำตาล ตั้งไฟให้เดือด เดี๋ยวรอมันเย็นแล้วเราก็เอาไปแช่ในผักเสร็จแล้วเราก็ย่างไก่จบ เราก็เสร็จแล้วนี่เห็นไหมน้ำอาด น้ำอาดแล้วก็นี่น้ำสเต๊ะน้ำจิ้มสเต๊ะไก่ นี่เข้มข้นและเริ่มเย็นก็เริ่มเข้มข้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆโอเค เดี๋ยวรอรอให้สว่างก่อน ดูข้างนอก ยังมืดอยู่นะ เพิ่งจะนี่หกโมงยังมืดตื้อๆอยู่เลยรอให้สว่างก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยออกไปย่างไก่กัน